เพื่อนๆอ่ามาตามหาหุ้นสิบเด้งร้อยเด้งกันนะครับ ตอนที่สี่นะ ตอนที่สี่ ก็ตอนนี้ก็ผมจะมาเล่ากุญแจหุ้นสิบเด้งนะครับ คือ หุ้นที่ผมลงทุนเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ อย่างที่บอกเมื่อตอนที่แล้วเนาะ รูปแบบแรกก็คืออ่าแบบ ลงทุนยาวๆนะครับ รอรอให้ให้ เขาเรียกว่า ให้เกิดการทบต้นของกำไรของบริษัทที่เราถือนะครับ แล้วหุ้นก็จะขึ้นตามผลกำไรนะ แต่ว่าก็จะต้องใช้เวลา อาอาจจะสักห้าปีสิบปีขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ และแบบที่สองก็คือแบบที่เรียกว่ามองหาสิ่งที่ผิดปกตินะ ผิดปกติบางช่วงเวลานะครับอ่าอย่างเช่นช่วงนี้ มีคนบอกว่านักท่องเที่ยวมันลดลงนะ ก็เลยทิ้งหุ้น กลุ่มท่องเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย ผมสมมุติเอานะ แล้วก็เกิดนักท่องเที่ยวมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคล้ายๆว่ามองหาสิ่งที่ทุกคนไม่ได้คาดหวังนะครับ แล้วเราก็ซื้อในราคาที่มัน จับต้องได้นะ <laughs> แล้วก็ไปขาย อ่ะ ก็ถ้าทำแบบนี้ก็จะต้องใช้กุญแจหุ้นที่ที่ผม นำมาจะนำมาเสนอในวันนี้นะ ก็อันดับแรกนะครับ กุญแจหุ้นที่ผมจะนำเสนอเนี่ยคือหาหุ้นที่กำไรในอนาคตเติบโตนะ เติบโตกรอบกรอบระยะเวลาก็ประมาณสักหกเดือนถึงปีนึงนะครับ คือเราก็มองไปข้างหน้าเลย ภายในหกเดือนข้างหน้า หรือภายในปีนึงข้างหน้าเนี่ย กิจการไหนที่กำไรจะโตนะ อะไรที่กำไรยังไม่โตเนี่ยเราไม่เอานะ เออไม่เอา อย่างเช่นหุ้นอะไรที่เขาเรียกว่าประสบปัญหาบางอย่างที่ทำให้กำไรลดลดลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอานะ แต่ว่าระยะยาวก็อาจจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เอา เพราะว่าเราต้องการกรอบระยะเวลาแค่หกเดือนถึงปีนึงเพื่อที่จะสร้างกระแสเงินสด เอามาลงทุนหุ้นระยะยาวอีกทีหนึ่งนะ จริงๆหุ้นที่ผมลงทุนมันมีอยู่สามรูปแบบก็คือลงทุนระยะยาว ห้าถึงสิบ ปี แล้วก็ลงทุนแบบเนี้ย เรียกว่าเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปันผลนะ กินปันผลนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อข้อที่สองนะ ข้อที่สองก็คือคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะซื้อนะว่าไอ้สิ่งที่เรารู้เนี่ย เราอ่ะรู้จริงไหม ก็คือหรือว่าคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกับเราเนี่ยแหละ ถ้าคนอื่นเขารู้เหมือนกับเราเนี่ย เรียกว่าไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ ก็คือ อะไรที่คนเขารู้กันน่ะนะ อย่างเช่นอะไรดีล่ะ ที่คนเขารู้ๆกันว่า เอออันนี้มันจะต้องดีแน่นะ อย่างนี้จะต้องดีแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างเงี้ยเราก็คง คงไม่เอาเนาะ ก็ตัดทิ้งไปเป็นการคัด คัดคนออกไปนะ ก็จริงๆเราจะดูเปอร์เซ็นต์ free float ช่วยด้วยก็ได้ ถ้า free float น้อยๆนะ คือเหมือนมีรายย่อยถือน้อยๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะเข้าเขาอาจจะนะ <laughs> เข้าเขานะครับ อ่ะ อันดับที่สามก็คือมองหาหุ้นที่ตลาดยังไม่คาดหวังการเติบโตมันก็จะล้อกับข้อที่สองนะ ก็คืออะไรที่ทุกคนยังคิดว่ามันไม่ดีอะนะ อย่างเช่น วันนี้ผมไปสุวรรณภูมิมาก็รู้สึกว่าเออคนเยอะ แล้วก็เป็นพวกต่างชาติเยอะอะไรเงี้ยนะ ก็เรียกว่า คนก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรเนาะราคาหุ้นก็ถล่มลงมาผมไม่ได้พูดถึงหุ้นสนามบินนะผมพูดถึงว่าโดยภาพรวมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะนะครับเออถ้ามันกลับมาได้เนี่ยมันก็ไม่แน่เนาะก็คือมองหาหุ้นที่คนยังไม่คาดหวังการเติบโตนะอันดับสามเนี่ยคือมองหาตัวเร่ง นะครับเร่งที่ทำให้หุ้นมันโตเร็วอะอะไรก็ตามที่เป็นตัวเร่งนะอย่างเช่น อ่า ก็เรียกว่าอะไรกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นถ้าเป็นหุ้นแนวโรงงานนะทำไมเขาต้องเพิ่มกำลังการผลิตเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันขายดีขึ้นไงเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิด economy of scale นะถ้าเป็นในแนวออกแนวหุ้นโรงงานจะเกิด economy of scale อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นตัวเร่งตัว drive นะตัว drive ให้กำไรมันแบบมาเร็วนะเป็นช่วงที่เราจะเกาะเกาะเขาเรียกว่าช่วง take off อ่ะเกาะช่วง take off ขึ้นไปนะแล้วก็ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ตลาดก็อาจจะแบบเห็น เห็นอะไรที่ เหมือนกับทุกคนมาลุมอ่ะอ่าตรงนั้นอ่ะเราก็ขายทิ้งไปอะไรประมาณนี้นะนะครับ อ่ะข้อต่อมาคือวางแผนไทม์ไลน์ในการลงทุนนะอันนี้คือเกี่ยวกับการแบ่งไม้ ซื้อนะครับสมมุติว่าถ้าเรามั่นใจมากอย่างผมนะถ้ามั่นใจมากนะสมมุติผมจะซื้อหุ้นตัวนี้สักแสนหุ้นนะผมก็จะซื้อไปก่อนเลยห้าหมื่นหุ้นอ่า สมมุติว่าเราทำการบ้านมาดีละ นะเราเห็นว่าเฮ้ยกำไรมันจะโตคนเข้าใจผิด นะเราก็ซื้อไปเลยห้าแสนหุ้นก่อนไอ้โทษทีห้าหมื่นหุ้นก่อน นะแล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย พอหุ้นมันขึ้นแสดงว่าเราคิดถูกใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆซื้อแบ่งไม้ซื้อไปอันนี้การแบ่งไม้นี่แล้วแต่เลยแล้วแต่เราเลยแต่ถ้าเราไม่มั่นใจมากเราก็ซื้อน้อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย เป็นการวางไทม์ไลน์ในการลงทุนว่า เออเราจะลงทุนยังไงจนถือครบอ่าผมชอบถ้าถ้าถ้าเราลงทุนลักษณะนี้ผมชอบซื้อเฉลี่ยขาขึ้น นะครับเพราะว่า อ่าเราจะไปทำกำไรในราคาที่มันสูงขึ้นไงแต่ว่าถ้าลงทุนแบบระยะยาวผมชอบซื้อซื้อแบบ ราคาคนตกใจอ่าเราต้องเข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่นะครับถ้าเราต้องการจะกินกำไรแบบเก็งกำไรปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราต้องซื้อเฉลี่ยขาขึ้น เป็นโมเมนตัมนะครับอ่ะอันดับที่สามก็คือตรวจสอบนะเฮ้ยถ้าเราไม่ตรวจสอบเลยบางทีเราคิดว่าเราตรวจสอบครบแล้วไงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันผิดพลาดอ่ะลูกสาวมาอีกแล้ว <laughs> มันผิดพลาดคือเราไม่ได้ดูลืมดูไปเงี้ย อ่ะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะถ้าเราถือช่วงสักอ่ะสมมติเล้งสักปีหนึ่งทุกไตรมาสนะเราก็ต้องตรวจสอบทุกไตรมาสว่ากำไรมันยังดีอยู่ไหมหรือกำไรมันยังไม่ deliver เพราะอะไรเงี้ย นะครับต้องคอยตรวจสอบเป็นประจำนะ แล้วก็สุดท้ายคืออดทนรอคอยความสำเร็จนะพอเรารอคอยปุ๊บความสำเร็จมาหาเราละเราก็เทคมันซะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ อยากเชิญชวนให้ลองเข้ามาในกลุ่ม อ่าไม่ใช่กลุ่มเป็นเขาเรียกว่าติดตาม follow ช่องนะก็เลี้ยงกาแฟเดือนละ ห้าสิบบาทนะหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่กำลังของท่านที่จะสนับสนุนเพจเพจช่อง Channel นะผมก็จะมีข้อมูลที่อาจจะเป็น เรียกว่าเป็นข้อมูลความรู้แล้วแล้วก็อาจจะมี เกี่ยวกับว่าพื้นฐานของกิจการต่างๆนะซึ่งก็จะไม่ได้เน้นใบ้ไม่ได้ใบ้นะ ถ้าต้องการว่าเอ้ยราคาซื้อขายอะไรต้องไปที่อื่นนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะดูรายละเอียดที่ ใต้คลิปได้นะครับกดจอยที่ช่องนั่นแหละ YouTube นะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จตลาดเป็นขาลงมายาวนานแล้วนะหวังว่าคงจะเป็นขาขึ้นสักทีนะครับ สวัสดีครับ